ยังไม่จบ <laughs> เจ๊ชนมาเองสวัสดีครับนี่เจ๊ชนเจ๊ชน
พี่เอฟ
สวัสดีนี่
นี่เจ๊ชนเจ้าของร้านเจ้าของร้านเลย
ที่
ไม่ล้างใช่ไหม
ที่เอ็มสั่งไปเนี่ยขอตัวเนี้ยตัวเด็ดเลย
ใช่
อ๋อเอ็มสั่งไปขายที่ครัวแสมสาร
ใช่
ใช่ใช่
ครัวชาวประมงแสมสาร
นี่แหละอันนี้แหละคือตัวเด็ด
ที่ไปขายที่บ่อวินแบบนี้ใช่ไหมฮะ
แบบนี้ครับแบบนี้
ใช่แล้วก็ไม่มีใครหวานแบบนี้ด้วย
เหรอนี่คือหวานเลย
ต้องลอง เจี๊ยบ
เจ๊อย่ามาหาบอกผมไม่เชื่อหรอก
ลอง อันนี้หอยสีทองหอยสีทอง
จริงต้องลอง
เขาเรียกหอยสีทองเหรอนางรมสีทอง
ใช่ ใช่
เป็นหอยนางรมสีทองเหรอ
ที่ร้านจะเรียกหอยเบล
หอยเบล
เพราะว่าเราเลี้ยงกับสายเบลไง
นี่ใส่นี่
หอยเบลเต็มคาราเบลเลยไหม
เตรียมล้าง
ใช่
เอาไม่รู้ละมาให้ผมจิ้มแล้วอันนี้คืออะไรเจ๊
ไม่ล้าง ปรุงเลยปรุงเลย
ตัวเดียวกันแต่ว่าแกะ
อันนี้ของเดียวกันแต่ว่าขนาดแกะเปลือกออก
ตัวเดียวกันแต่
แกะคนละอย่าง
ใช่ค่ะ
ตัวเดียวกันกับตัวนั้นเหรอหรือตัวเดียวกันกับตัวนี้
ใช่
อันนี้หอยเบลหอยเบล
อันนี้คือตัวเดียวกัน
อ๋อ
แต่แกะคนละอย่างอันนี้แกะล้างน้ำเดียวอันนี้มันก็ล้างหมดขายหน้าร้าน
แต่วิธีการ
อันนี้มันก็จะผ่านแค่น้ำเดียว
อ๋อ แล้วถ้าใครมากินหน้าร้านก็จะเป็นแบบหอยอย่างนี้ก็ได้หรือแบบนี้ก็ได้
ใช่
หอยหวานเลยหอยหวานอันนี้คือหอยหวานมาลอง
หวานเจี๊ยบ
ผมไม่เชื่อหรอกเจ๊อย่ามาโกหกผมนะของแบบนี้ เดี๋ยวพี่มัน
ต้องลองต้องลอง
เอา
ต้องใส่อะไรพี่มันต้องใส่เลย
แล้วไปเลย น้ำจิ้มก็ได้ค่ะจริงๆ
อันนี้อย่างเดียวเหรอ
อันนี้ก็อย่างนี้ก็ได้พอครับ
แล้วว่า ซดเข้าไปเลยนะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย จริงค่ะ
เอางี้
แล้วเดี๋ยวกินเสร็จแล้วกระถินตามดู
กินเปล่าๆก่อน นี่นะ
ได้กินมาเปล่าก่อน
เนี่ย
กินไปถึงตาม
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวเลย
ก็เมื่อกี้ใส่มะนาวอาจารย์บีบมะนาวใส่
ใช่หวาน
อันนี้เป็นน้ำตาลเลยอ่ะ
หวานเลย ก็อร่อย ด้านนี้ก็แกะมาอย่างเงี้ย
ใช่
รสชาติมันพอดีคำเนาะ
ใช่ครับแต่ตัวมันใหญ่
พอดีคำแล้วตัวมันหวานถ้ากินเปล่าๆมันหวาน เดี๋ยวถ้าลองใส่มะนาวแบบบีบ
ได้ค่ะได้
อันนี้เรากินอีกแบบหนึ่งนะ อุ้ยเยี่ยม บีบนิดนึง ปั๊บ นี่ไง เขาจะว่าเราไม่มีวัฒนธรรมหรอวะ เนี่ยพอดีเลยอ่ะ
นี่พอดีคำ แต่นี่ที่ผมทำอยู่
เปรี้ยวกำลังดีเลยยอด คำนี้เราจะใส่พวกพริกเผา หอมนะครับ เหมือนร้านกูเลย
ใส่เลยค่ะนะ
เอาพริกเผาปรุงดีกว่า ปรุงดีกว่าไม่อยากกินสด
เหมือนร้านผมเลย
ปรุง
ก็จะใส่พวกพริกเผาใส่หอมนะครับ เยอะไปปะวะเยอะไป
เยอะเยอะไป ถ้าเยอะไปมันจะไม่อร่อย
ไม่อร่อยเหรอ
ไปไม่อร่อย
รสชาติ
ไม่
อาจารย์
พวกเครื่องเคียงอ่ะมันจะ
แต่เรารู้แล้วรสชาติหอยอันนี้ที่เอาไปขายที่ร้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ครัวแสมสารครัวชาวประมงแสมสาร
ใช่ ใช่
ไซส์แบบนี้แล้วทำเป็นเอาไปทำอะไร ทำกินสดเงี้ย
ไอ้ก็ทำเป็นเซตใช่
อ๋อโอ้ยโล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 
เซตไป เราซื้อจากที่นี่ไป40กล่องละ40 บาทแล้วก็ไปขายอยู่นู่น
400
เซตละ420
ผมไม่บอกราคาเขารู้หมดเลยเวน
ค่าเดินทางเราแพงมาก
ชอบมาก หรือหอยอย่างเงี้ย หอยอะไรนะหอยดีเจ๊
หอยเบลหอยเบล
หอยเบลเหรอ
ใช่หอยสีทอง
คือนางรมชนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นหอยเบลเป็นหอยนางรมชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราใส่แต่ตัวนี้นะ
ใช่แค่นั้นก็พอ
ลองเลยนะ
ใช่
ลาบปากกูจริงๆ
เป็นไงครับ
แบบนี้ก็อร่อย
แล้วมาแล้ว
เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้โห ของเฮียเขา
ตัวใหญ่ไหม
สุดยอดนะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนะ ไม่กินด้วยหรอกกินมาแล้วแต่ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปนิดนึง เห็นไหม
ครับโทรศัพท์
โอ้โห มัน
ของผม
สุดยอดเลยอ่ะ
โทรศัพท์ใคร
มันต้องฝั่งนี้ป่ะ มันต้องเห็นฝั่งหอยเนาะ
ได้หมด
ดูดิ โอ้โห สุดยอดอ่ะ มาได้เลยที่นี่ไม่ผิดหวังหรือถ้าอยากจะไปกินใกล้หน่อยก็ไป ที่บ่อวินนะครับเนี่ยไซส์แบบเนี้ยมีเลยครัว
ตัวชาวประมงสมัยสาร
ชาวประมง แสมสารนะครับ และแบบนี้ก็เหมือนกันนะ เอาละผมอิ่มแล้วเดี๋ยวผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย